รายการนี้เป็นรายการทั่วไป เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย ททบ ห้า ร่วมกับ บริษัท UCI Media จำกัด เสนอ
สนับสนุนโดย เอ เจ ดี วี ดี Home Theater และเครื่องเล่นคาราโอเกะ
ปากกว้างมิวสิคแอนด์รีสอร์ทร้านอาหารไทยรสจัด ริมถนนราชพฤกษ์ตลิ่งชัน
สวัสดีครับก็พบอีกเช่นเคยครับกับรายการหนูอยากรู้
หนูอยากรู้
ทุกวันพุธช่องห้าเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีครับ
ครับ
ผมเอเชิญยิ้มในรายการฮะ
และผมเจียวเจ้าเชิญยิ้มครับ
หนูน้องการค่ะ ผมน้องแก้วครับ
ครับธรรมดาช่วงนี้ครับผมเป็นช่วงเดือนแห่งความรัก
นะฮะ
เดือนกุมภาพันธ์สิบสี่วาเลนไทน์
ครับ
ว่างั้น
นี่ไงฮะ
คนเราไม่ใช่รักเฉพาะแฟนนะครับ
ครับ
เหมาะอย่างยิ่งควรจะรักพี่รักพ่อรักแม่รักน้องรักเล็กขโมยน้อย่
ไม
ไม่สมควรทำ
อ๋อ โอเคครับ
ต้องสอนบุตรหลานของท่านด้วย
ครับผม
อ่าแล้วคุณอะไรของคุณนะฮะ
ทำไมอ่ะ
แต่งตัวอะไรของคุณเนี่ยคุณเจ้าเจ้าฝนก็ไม่ตก
คุณเนี่ยไม่รู้จักเขาเรียกอะไรเตรียมพร้อมหรือว่าป้องกันตัวนะครับคุณ
อะไรป้องกันอะไรของคุณเนี่ย
ทั้งตัวผมเนี่ยเป็นเครื่องป้องกันทั้งหมดเลยนะครับเนี่ย
อะไรร่มนี่คืออะไร
กันฝนเนี่ย
ร่มนี่กันฝน
ครับผม
แล้วหมวกอะ
โธ่กันน็อกง่ายๆขี่มอเตอร์ไซค์
แว่นอ๋อเหรอครับแล้วแว่นตา
โอ้ย ไม่ต้องจิ้ม
ผมผมจะดูว่าแว่นแท้หรือเปล่า
แว่นนี่
ฮะ
กันแดดไง
อ๋อแว่นกันแดด
ครับผม
แล้วเสื้อ
เสื้อนี่ไงกันหนาว
กันหนาวถ้าทายผิดนะ
ครับ
ข้าวนี่กันหิว
โอ้ยถูกต้องถูกต้อง
เอามาทำไมเยอะแยะเนี่ยคุณมันหามาเนี่ย
เอา
ฮะ
ก่อไว้กันไง
กันอะไร
กันหมา
กันหมากัด
กันหมาถาม
คุณหมา คุณจะบ้าแล้วหลอกด่าได้ไงเนี่ย
ไม่เอาไม่เอาไร้สาระอันนี้ไร้สาระ
อ่า
อย่าจำอย่าจำ
ถึงว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักแต่ว่าของเราก็จะเป็นเดือนแห่งความรู้อยู่
ครับ ใช่ครับผม
นะฮะมีน้องๆหลายคนที่จะมาร่วมสนุกกันในรายการของเราและที่สำคัญครับนะฮะ
นั่น
ถ้าขาดพวกเด็กพวกนี้เราจะไม่สนุกรายการเราเลย
ถูกต้องเลยคุณเอ๋
แก๊งเด็กป่วนพร้อมหรือยังครับ
โอ้พร้อมอยู่แล้ว
ถ้าพร้อมแล้วพบกับน้องๆเลยครับตรงไปเลยครับเชิญครับทั้งหญิงและชายครับเชิญครับ
ผมครับเชิญครับเชิญครับเชิญเชิญครับเชิญเลยครับ
สำหรับน้องๆหนูอยากรู้ของเราในวันนี้ก็ได้แก่น้องแบม น้องเนย น้องบีฟ และน้องเซฟตี้ครับ
ตอนนี้คิดว่าเด็กๆคงอยากจะทายกันแล้ว
นี่ไง
อยากจะทดสอบด้วยว่าเขาจะมีความรู้แค่ไหน
ต้องมาลองชาวฝากความรู้กัน
ไปดู วี ที อาร์ วี ที อาร์ แรกเลยดีกว่ากับอาชีพแรก
ครับ ครับ
จากโทรทัศน์สี เอ เจ ครับ
ครับผม
วันนี้เราอยู่กันที่สถานีรถไฟฟ้าครับ และอาชีพปริศนาของเราวันนี้ เขาก็ทำงานอยู่ที่นี่แหละครับ ว่าแต่เอ๊ะพี่ไก่คนไหนนะคนนี้หรือเปล่าอ้าวไม่ใช่ อ๋อ อยู่นี่เองพี่ไก่แหมเล่นแต่งตัวมาซะเต็มยศเลยนะครับพี่
เป็นไงครับก็ดูผ่านไปจาก วี ที อาร์ แรกของเรานะครับเมื่อกี้นี้เห็นไหมครับพี่คนนั้นเขาใส่ชุดอะไรเอ่ย
นี่ไงนี่ เออ
สีฟ้ารู้จักไหมครับน้องน้องน้องบีฟ
อ่า
พี่เขาใส่ชุดสีอะไรสีฟ้าเคยเห็นไหมอย่างเงี้ยเขาใส่ชุดสีฟ้าเนี่ยแล้วอยู่ตะเบ้อย่างเงี้ย
อ่า
เขาเรียกอะไรครับ ทหาร ทหารเราจะอยู่หน้าหมู่บ้านบ้าหรือเปล่า ไม่ใช่
เอาละสิครับน้องบีฟของเราคิดว่าเป็นทหารไปซะแล้วแต่จะใช่หรือเปล่านะเราค่อยมาดูกันช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดย แบรนด์จูเนียร์ซุปไก่สกัด
ปากกว้างมิวสิคแอนด์รีสอร์ท ร้านอาหารไทยรสจัด ริมถนนราชพฤกษ์ ตลิ่งชัน
พี่เขาใส่ชุดสีอะไรสีฟ้าเคยเห็นไหมอย่างเงี้ยเขาใส่ชุดสีฟ้าเนี่ยแล้วอยู่ตะเบ๊อย่างเงี้ย
อ่า
เขาเรียกอะไรครับ ทหารทหารเราจะอยู่หน้าหมู่บ้านบ้าหรือเปล่า ไม่ใช่ เขาเรียกผู้รักษาความปลอดภัยหรือรปภครับ
ใช่
แต่ทีนี้อยากรู้ว่าพี่เขาทำอาชีพอะไรเกี่ยวกับตรงเนี้ย เขาดูแลความปลอดภัยเกี่ยวกับอะไรที่ บี ที เอส แห่งนี้
ขึ้นรถไฟต้องใส่ใส่บัตรก่อน
อะไรนะต้องจ่ายบัตรก่อน มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิม
เป็นคนที่เผื่อไว้เยอะมากเลย
คนไหนน้อยเหลือเกินสิบเปอร์เซ็นต์เอง
ฮะเป็นคนที่เผื่อเผื่อความผิดไว้เยอะมากเลย อ่ะที่ถาม
อ่า
ทางน้องเอ่อเดี๋ยวก่อนนะครับต้องขอดูป้ายน้องเซฟตี้
safety safety safety
น้องเซฟตี้เมื่อกี้น้องเซฟตี้เห็นว่าพี่คนที่เขามายืนแบบหน้าแหลมๆแบบเมื่อกี้ เขาเป็นรปภเขาทำอะไรเกี่ยวกับ บี ที เอส ครับเขาดูแลเรื่องอะไร
เขาไม่ยอมจ่ายบัตรครับ
ขอใครไม่ยอมจ่ายบัตรก็จะคอยจับ
แล้วหนีออกไป
หนีออกไปพี่คอยตามจับ
ครับ
เป็นผู้รักษาความปลอดภัยในการโกงบัตร
ครับ
โอ
อื้
คอยดูแล
มคล้ายๆตำรวจว่างั้น
อืม
แล้วน้องแก้วคิดว่า ใช่หรือไม่ คิดออกแล้วไปบอกพี่นะ โอ้
ยังยังยังไม่รู้ไงยังไม่รู้อ่ะเลยนึกไม่ออก
เหรอ มั่นใจหรือเปล่ายังไม่รู้นะถ้ายังไม่รู้คิดไปก่อนเดี๋ยวถามฝ่ายสาวมัน
ใช่
นี่สาวๆของเราดีกว่าคนแรกเลยดีกว่าครับน้องแบม
แบม
น้องแบมครับเมื่อกี้เห็นอะไรบ้างคะ
เห็น พี่เขาเดินขึ้น บี ที เอส อะไร
เหรอคือตรงนั้นตัดไปเลยคนดูคนที่เดินขึ้นมาไม่ต้องสนใจเลยเอาง่ายๆคนสุดท้ายที่ยืนหน้าแหลมๆพี่ เขาเป็นรปภน่ะ
เออ
อยากจะถามว่าพี่คนเนี้ยเนี่ยคือจุดเด่นไฮไลท์ของเราเลยจุดเด่นของเราเลย
อืม
อยากจะถามว่าเขาทำอาชีพเกี่ยวกับอะไร
เกี่ยวกับดูแลความรักษาปลอดภัยเวลาเหมือนคนขึ้นรถไฟไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขึ้นตอนที่รถประตูกำลังจะปิดแล้วก็เหมือนบัตรอะไรโกงบัตร
ป้องกันความปลอดภัยให้กับผู้โดยสาร แล้วก็ดูว่าใครโกงบัตรใช่ไหมครับ คิดอย่างนั้นแน่นอนนะ
อืม
ถ้าคิดกันไม่เปลี่ยนใจนะ ว่ายังไงครับน้องน้องเนย
น้องเนยครับ
ก็เขาเป็นคนดูแลรักษาความปลอดภัยของผู้โดยสารแล้วก็ เหมือนห้ามเหมือนไม่ให้เขาโกงอะค่ะ
อ๋อก็คือตอบมาแนวทางเดียวกันหมดเลยว่าคือคอยดูแลคนที่โกงบัตรโกงค่าโดยสาร
อ๋อ หรือถ้าไม่จ่ายไม่เสียบัตรอย่างเงี้ย
อ่า
โอ้
ตอนนี้มันยังไม่ถูกทางแต่ก็อยู่แถวๆนั้นแหละวนๆแถวๆรถนั่นแหละ
ยังไม่ถูก อ๋อฮะ
ดูเวลาที่สองได้ไหม
ดีดีดี
อ้าวทำไมไม่ถามหนูบ้างคะ
โดนอีกแล้ว
เอาที่ไม่ตอบอีกเหรอเฮ้ยพี่มองไม่เห็นเนี่ยไม่เห็น
หัวหน้าทีมต้องถามนะ
เหรอ ถามเนี่ยน้องกายคิดว่าเขาทำอาชีพอะไร
หนูคิดว่าเขาเป็นคนเหมือน เหมือนตอนเวลาเขาเข้าบัตรเอ้ยตอนเวลาเขาเข้ามาใช่ไหมเขาต้องต้องเอาบัตรวางไว้ก่อนอะไรเงี้ยวางไว้ก่อนแล้วเขาถึงจะเข้าได้อย่างเงี้ยหนูคิดว่าเขาเป็นคนดูแลตรงนั้น
คอยดูผู้โดยสารที่เอาตั๋วเสียบก่อนเข้าไปใช้บริการของ บี ที เอส
เดี๋ยวเผื่อเขาโกงเนี่ยค่ะ
ก็แนวเดียวกันหมดเลย
ก็ใกล้เคียงไงก็คือแบบ
คือ
ตอบใกล้เคียงกัน
คอยดูแลว่าใครจะโกงค่าโดยสารหรือเปล่า
หรือคนไหนแบบเข้าไปแล้วไม่เสียบบัตร
ตอนนี้ยังไม่ถูก ถ้าอยากจะดูให้มันรู้กว้างกว่านี้ครับผมอะไรครับ
ลืมถามวันนี้
อะไรนะ
ลืมถาม
ถามไปแล้วไง
ยังยังไม่บอกเลย
แล้วมีความคิดอะไรที่มันแตกต่างคนอื่นไหมอ่ะพูดมาเร็ว
ก็เป็นคนตรวจตรวจบัตรเหมือนกับถ้าถ้าใครไม่มีบัตรไว้เข้าเขาจะไม่ให้เข้ารถไฟ
อย่างนั้นเหรอลูก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โทษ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 เพื่อนกันเพื่อนกันโทษโทษโทษ
เดี๋ยวผมยุ่ง
ผมผมยุ่งเลยผมยุ่งอุตส่าห์ได้เสด็จตีห้า อ่าเอางี้ดีกว่า ถ้าอยากรู้เพิ่มเติมไปดูวิทยาที่สองดีกว่า
ครับ วิทยาที่สอง
ทีวีสี เอ เจ
ครับผม
หน้าที่ของพี่ไก่ก็เกี่ยวข้องกับที่นี่แหละครับ เราตามไปดูการทำงานของพี่ไก่กันดีกว่า ว่าแต่น้องๆพอจะรู้กันหรือยังล่ะครับ ว่าพี่ไก่เขาทำอาชีพอะไร
เป็นไงฮะ
นั่นไง
ก็ดูผ่านไปอีก วี ที อาร์ แล้ว
ครับผม
ถามว่าผมพอจะรู้ไหม
ผมก็รู้นะเนี่ยผมไม่อยากจะบอก
ผมก็ไม่รู้
แต่ผมรู้นะ
มันโผล่ขึ้นมาแล้วก็มีคนเดินขึ้นเดินเข้าเดินออกมีตั๋วเสียบนู่นเสียบนี่กัน ให้งงเล่นๆ
ผมรู้เลยเนี่ยเขาเนี่ยเป็นลูกเจ้าของ บี ที เอส
ฮะ
ลูกเจ้าของ บี ที เอส เลย
ลูกชายเหรอ
ลูกจ้าง ก็อยากจะตอบว่าไงแบบเด็ก
พี่สาระบ้าง
ขอโทษครับขอโทษขอโทษให้เด็กให้เด็กตอบให้เด็กตอบ
รู้ยังคะ อ้าวถามผู้หญิงเลยดีกว่า
อ่ะ
น้องแบมเลย เอาง่ายๆถ้ายังไม่รู้ก็เดามา
เดาเดาดู
รู้สึกจะเดาถูกไหม เดาอ่ะ สังเกตเมื่อกี้นี่รอบๆข้างมีคนใช้บริการ บี ที เอส ในการเสียบบัตรเสียบเสียบเสียบแล้วก็เดินไป ยังเหมือนเดิมหรือเปล่า คอยดูว่าคนจะโกงตั๋ว
เหมือนเดิมค่ะ
เหมือนเดิมยังคิดยืนยันคำเดิมคำตอบเดิมใช่ไหมฮะ ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่าเหมือนเดิมอ้าวแล้วทีนี้มาถามน้องกายบ้างดีกว่าน้องกายคิดว่าเมื่อกี้เห็นอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
หนูเห็นพี่เขาใส่เครื่องประดับเหมือนเป็นรปภค่ะ
ใช่ถูกต้องรปภเลยแต่ว่าเขามีหน้าที่ทำอะไร
เหมือนตรวจเช็คว่าแบบว่าคนมีแบบว่ามีปืนตรวจสอบว่ามีปืนหรือเปล่ามีอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อ๋อ
ว่าจะได้ตรวจดูว่าเป็นไงมั่งอะไรเงี้ยเพื่อจะทำอันตรายกับผู้โดยสาร
คือตรวจเฉพาะบันไดเลื่อนถ้าขึ้นบันไดเลื่อนห้ามพกปืนถ้าที่อื่นพกได้
ไม่ใช่อย่างนั้นความหมายคนละอย่าง
มารอดักตรงนี้เดียวเลยบันไดเลื่อนอย่างเดียวเลย
ไม่ใช่ค่ะ ทุก
ทุกที่สถานที่ตรงนั้นบริเวณนั้นเขาดูแลอยู่ว่างั้น อ้าวทีนี้ น้องหนูบ้าง ว่าไงคะ
เลย
มีความคิดที่เปลี่ยนแปลงอย่างเดิมไหม
ไม่
ยังเหมือนเดิมเหรอ ที่คิดว่าเหมือนเดิมนี่คือมั่นใจหรือว่าขี้เกียจตอบแล้ว มั่นใจนะถ้ามั่นใจเอาละทีนี้มาเลยเด็กๆผู้รู้ของเรา
นี่เลย
น้องบีฟครับ
ครับ
น้องบีฟคิดว่า ใช่ไหมที่คิดเมื่อกี้ อยากจะเปลี่ยนความความคิดหรือเปล่า ว่าเขาเป็นรปภตรวจบัตรอะไรเงี้ย
เวลาเขาใส่บัตร แล้วก็ขึ้นได้
ใส่บัตร
ถ้าเราไม่ใส่บัตรแล้ว ก็ไม่ เขาก็ไม่ให้ขึ้น
ไม่ขึ้นอะไรขึ้นบันไดเลื่อน
ใช่
ขึ้นบันไดเลื่อนต้องเสียบัตรด้วยเหรอ เสียด้วยเหรอแล้วก็คอยดูแลด้วยว่าเขาเสียบัตรหรือเปล่าถ้าไม่เสียบัตรก็ห้ามขึ้นบันไดเลื่อน ว่าอย่างนั้นถ้าใครขึ้นไปพี่ไก่ของเราก็จะเอาบันไดเลื่อนยกหนี
ใครจะยกบันไดเลื่อนหนี
ใช่ไหม ใช่เหรอ
และไป ซ่อนไว้
เอาอะไรไปซ่อน
บันไดเลื่อน
เอาบันไดเลื่อนไปซ่อน ถ้าใครไม่มีตั๋วนี่คือแบบไม่ต้องขึ้นบันไดเลื่อนกันเลย ใช้เชือกเชือกปีนนะ ใช่ไหม
ใช่อีก
ใช่ แล้วแต่เขามันเป็นจินตนาการของเด็ก
ครับผม
อ่าเอาเป็นว่าเขาคอยดูแลบันไดเลื่อนแล้วกัน
นี่
ทีนี้น้อง
safety
safety ครับ
แน่นอนกว่า
safety มีความคิดเปลี่ยนแปลงจากเดิมไหมที่คิดเมื่อกี้นี้ เห็นภาพเพิ่มเติมแล้วอยากจะเปลี่ยนคำตอบไหม
ไม่ครับ
ยังเหมือนเดิมไหมลูกเหรอ
ครับ
ตอบคำเดิมเหรอครับ
ครับ
อ่า คิดว่าอย่างนั้นเหมือนเดิมคำตอบเดิม
ครับผม
น้องแก้วว่ายังไงครับ
เออเป็นคน มีบัตรครับต้องจ่ายบัตรก่อนแล้วค่อย เสียบ แล้วก็เขาจะตรวจบัตร
ตอบด้วยเหตุผลมากน้องแก้วของเรา
คำเดิมเลย
ไม่ใช่หมายถึง
อ่ะเอางี้
เขาจะให้ดูบัตรก่อนว่าว่าจะขึ้นได้หรือเปล่าหรือไม่ได้
อ๋อไง
สังเกตที่บัตร
อ่ะใช่เขาเรียกว่าตั๋วเขาเรียกตั๋ว เขาเรียกตั๋วโดยสารเอางี้ละกันอยากรู้เพิ่มไหม
เขาอยากรู้กันอยู่แล้วเนี่ย
ถ้าอยากรู้เพิ่มดูช่วงที่สามดีกว่าจากทีวีสี เอ เจ ครับ
ครับผม
และนี่ก็คือที่ปฏิบัติงานของพี่ไก่ครับ Action นั่นแหละครับ น้องๆคงจะทราบคำตอบกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ
เอาแล้วสุดท้ายแล้วครับสุดท้ายแล้วครับ
ครับผม
คิดว่าน่าจะทายออกนะ นะ
ชัดแล้วนี่ชัดขนาดนี้เลยอ่ะ
น่าจะคิดกันออกนะตอนนี้นะคำตอบเนี่ย
ถามจากใครดีสาวหรือหนุ่ม
เอาเอาผมว่าเอาเอา
น่าจะไปด้านนู้นดีกว่านะ
ฮะ
ด้านนู้นดีกว่า
ให้เขาคิดก่อนให้คิดก่อน
ด้านนี้คิดก่อน
อันนี้ก่อนอันนี้ก่อนอ่าอ่าน้องคิดว่าไงครับคิดว่าเขาทำอาชีพอะไร
คือดูแลความปลอดภัยเหมือนเดิมอะค่ะมันไม่ให้เกินเส้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แหมท่าทางน้องแบมจะรู้ซะแล้วล่ะครับ แต่จะถูกหรือไม่นั้นเอาเป็นว่าช่วงหน้ารู้กันครับ
สนับสนุนโดย บริษัท UCI คอร์ปอเรชั่น จำกัด ตัวแทนจำหน่ายวิทยุสื่อสารโมโตโรล่า
ปากกว้างมิวสิคแอนด์รีสอร์ทร้านอาหารไทยรสจัด ริมถนนราชพฤกษ์ตลิ่งชัน
อ่าน้องคิดว่าไงครับคิดว่าเขาทำอาชีพอะไร
คือดูแลความปลอดภัยเหมือนเดิมอะค่ะเหมือนไม่ให้เกินเส้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อคอยดูแลแล้วก็คือคอยดูผู้โดยสารว่าห้ามไปที่อันตรายคือรถไฟจะมาแล้ว
ครับ
แล้วมีการเป่าให้รถไฟออกเลยเมื่อกี้
ก็ เหมือนให้คนรู้ว่ารถไฟจะออกแล้วอะค่ะแบบให้รอขบวนหน้า
ใครขอเรียกว่าคอยบอกผู้โดยสาร
ครับ
รถไฟเข้าออกคือให้คอยดูคนนี้ว่างั้นใช่ไหมครับ
ส่งสัญญาณ
อ๋อสัญญาณมือจากเมื่อกี้ที่มีการเป่านกหวีด
ครับผม
อ่าคิดว่าอย่างนั้นคอยดูแลเกี่ยวกับเรื่องรถเข้ารถออก
ใช่ครับ
แล้วก็คอยดูแลความปลอดภัยของผู้โดยสารด้วย
นี่
ทีนี้น้อง ว่ายังไงครับผม
คิดเหมือนแบมอะ
ทีมนี้เขาสามัคคีดีนะ คนแรกตอบไงคนที่สองอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
ทำตามกันไง
อะไรก็ได้อย่างนั้นแหละ อ่ะทีนี้ถามน้องการดีกว่าน้องการ
นี่ผู้นำผู้นำ
น้องการคิดว่าลูกทีมเราคิดถูกหรือเปล่า
หนูคิดว่าคิดถูกเพราะว่าตอนนั้นหนูเห็นเขาเป่านกหวีดคือบอกว่า ทำมือให้เขาให้รถไฟออกไปเพราะว่าไม่มีคนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อคือดูแลว่าพอผู้โดยสารขึ้นรถหมดแล้วก็คือออกได้อะไรอย่างนั้นคือมาดูแลผู้โดยสารขึ้นรถ
ครับผม
นะทีนี้ดีกว่าทางนี้ดีกว่า
นี่เลย
ผมคิดว่าจะได้ความรู้จากเขาไหมเนี่ย
สามมุมสามมุมดีกว่า
เหรออ่ะเอาคนแรกเลย
ครับ
เริ่มต้นจากคนที่ไร้สาระที่สุดก่อน
โอ้ยคนที่มีสาระสิ
คนที่มีความคิดมากที่สุด
ครับผม
น้องบีมครับ
ครับผม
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 เขามั่นใจ
เขากำลังเราจะตอบเราจะตอบอยู่
โอ้โหนี่นี่นี่ให้รู้แล้วเนี่ย
จะตอบอยู่เอาละ
อ้าว
เขาคือ
เขาทำหน้าที่อะไร
กรรมการฟุตบอล
กรรมการฟุตบอล ตรงไหนอะอ๋อมีนกหวีด
ปีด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 
เดี๋ยวก่อนฟุตบอลที่ไหนมาเตะบน พี เอส ลูกใครอะไรกันเลยเนี่ย คิดอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่
เขาทำหน้าที่คือเป็นกรรมการฟุตบอลด้วยเขาเป็นจ็อบเขาเป็นจ็อบ
สองอย่าง
กลางวันเนี่ยเขาจะมาดูแลผู้โดยสารที่ พี ที เอส
ครับ
พอเลิกตอนเย็นรีบเปลี่ยนเสื้อผ้าไปเป็นกรรมการฟุตบอลต่อ นกหวีดใช้ได้สองงานเลยนกหวีดเขา เอาโอเคโอเคทีนี้ถามน้องดีกว่ามา
safety ดีกว่า
คิดว่าอะไรครับพี่ทำหน้าที่อะไร
อ่าอ่า
เวลาคนที่ลงมาแล้วก็จะโดนขาหนีบเขาก็จะบอกคน
คอยบอกคนขับ
ครับ
ว่าผู้โดยสารขึ้นครบหรือยังหรือว่ามีใครตกหล่นอยู่หรือว่าใครยังขึ้นไม่พร้อมยังไม่เสร็จสรรพอย่าเพิ่งปิดประตู
ครับ
ดูแลความปลอดภัยของผู้โดยสาร
ครับ
โอเค
เอาละ
ทีนี้ น้องแก้วสรุปครับ
ใช่
เขา เป็นผู้ดูแล ถ้ามีสีเหลืองตรงเนี้ยถ้าเขาเดินลงไปอย่างเงี้ยเขาจะเป่านกหวีด
ครับผม
ให้เดินห่าง
ขอให้เดินห่างนะเพราะถือว่ามันล้ำเส้นอันตรายแล้วสมมุติดีกว่าไม่เห็นภาพสมมุติว่าเป็นผู้โดยสารคุณเป็นพี่ไก่ครับเป็นรปภอ้าวเดินมาปุ๊บเขาเดินมาถึงล้ำเส้นแล้วทำไง ทำไมครับ
ครับ
ทำไมครับ
ครับ
สวัสดีครับอ๋อใช่ใช่ต้องทักทายไงต้องทักทายผู้โดยสารกับภรรยาของรปภ
ใช่ต้องมาครับก่อน
ไม่ใช่
ฮะ
ได้ดู
ยังไงครับ
ก็มีคนเดินห่างเส้นนี้เขาจะเป่านกหวีดปี๊ด เขาเขาก็บอกว่าให้ห่างเส้น
ให้ห่างเส้นอันตรายอ่ะสมมติว่านกหวีดเดินมาเดินมาเป็นเป็นผู้โดยสารเดินมาเป่าปี๊ด
ให้อยู่ห่าง
โอ้โห
สรุปแล้วเขาจะยืนคำเดิมว่าเอ่อเป็นการดูแลความปลอดภัยผู้โดยสาร
ครับผม
ในการขึ้น บี ที เอส ลงรถ บี ที เอส
เหมือนกับไม่ให้เดินล้ำเส้น
อ่าจะอันตรายอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
ถามว่าถูกไหม
ถูกไหมล่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน
อยากรู้คำตอบ
อยากรู้ทั้งนั้นเลยเนี่ย
ต้องดูจากทีวีสี เอ เจ ครับเฉลยครับ
ครับผม
พี่ผมยาวคนนี้ท่าทางไม่น่าไว้ใจ แน่ยังจะมายืนกระดิกเท้าอีก อย่างนี้ต้องให้พี่ไก่จัดการซะแล้วจัดการเลยครับพี่ไก่
สวัสดีครับพี่นะครับชื่อเอกลินสงน้อยหรือว่าชื่อเล่นนะครับชื่อไก่เป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยบนรถไฟฟ้า บี ที เอส ครับ ก็สิ่งที่พี่อยากจะแนะนำครับคือเวลาน้องๆครับขึ้นมาบนรถไฟฟ้า บี ที เอส แล้วก็ขึ้นมาบนชั้นชานชาลานะครับเวลารถจอดอยู่ด้านนี้มันก็จะมีเส้นเหลืองอยู่เพราะนั้นครับเวลาน้องขึ้นมาก็ยืนอยู่หลังเส้นเหลืองแล้วก็เวลาจะเข้าขบวนรถ ก็ต่อคิวเข้าเป็นระเบียบครับ
สรุปแล้วนะครับว่าพี่ไก่ของเรานะครับก็เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยรถไฟฟ้า บี ที เอส นั่นเองนะครับ
ครับผม
นั่นก็แปลว่าทีมน้องแก้วหรือฝ่ายชายของเราน้องบีฟแล้วก็น้องเซฟตี้เป็นฝ่ายชนะครับตอบได้ถูกต้องครับ
ปรบมือครับ
แล้วงานนี้ต้องขอขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ไก่เอกรินทร์สงน้อยเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยรถไฟฟ้า บี ที เอส ขอบคุณมากครับ
สำหรับผู้ปกครองท่านใดสนใจอยากจะให้บุตรหลานของท่านเข้ามาร่วมรายการกับเราก็ไม่ยากครับส่งรายละเอียดชื่อที่อยู่ภาพถ่ายหรือคลิปวิดีโอแนะนำตัวมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ
ต้องขอขอบคุณนะครับผู้ผู้สนับสนุนของเรา
ครับผม
นะฮะ
ไม่มียาขายหรอก
ขอบคุณยาขายของเราเฮ้ย อะไรของคุณเนี่ย
อย่าไปเคิร์มตามน้องดิ
แล้วคุณชายขอบคุณสปอนเซอร์เราอยู่
เอ
ยาขาย
ยาขาย
ต้องขอบคุณนะครับ เอ เจ ดี วี ดี Home Theater และเครื่องเล่นคาราโอเกะครับ
ปากกว้างมิวสิกแอนด์เลตลองริมถนนราชพฤกษ์ครับ
แบรนด์ตัวเนี่ยซุปไก่สกัด
เอ็น โอ อี Plaza ตลาดการศึกษาออนไลน์ค่ะ
ลูกชิ้นแชมป์ลูกชิ้นเนื้อวัวสดกรอบอร่อยครับ
ซอสพริกศรีราชาตาศรีราชาพาณิชย์ค่ะ
บริษัทไทยเทพรสจำกัดมหาชนตราภูเขาทอง
บริษัท UCI Corporation จำกัดตัวแทนจำหน่ายวิทยุสื่อสารโมโตโรล่าอย่างเป็นทางการค่ะ
และ UCI Media จำกัดสตูดิโอไทยทำรายการครบวงจร
และขอขอบคุณนะครับเสื้อผ้าพิธีกรสวยๆครับจากฮอลลีวูดสตูดิโอแล้วก็พับเพจบอยพับเพจเกิร์ลครับขอบคุณมากครับผม
ครับ ครับ หล่อเลย
เวลามาถึงสุดท้ายแล้วนะครับวันนี้เราต้องไปกันก่อนกับรายการหนูอยากรู้นะครับทางช่อง ห้า เวลาเดิมมา สิบหกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีกับรายการหนูอยากรู้ไว้เจอกันแบบพุธหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เธอสงสัยว่าสิ่งนั้นคืออะไร ให้เธอไปดูหนูอยากรู้จะพาเธอไปดู อยากรู้ ว่าเขานั้นเป็นใคร อยากรู้จะพาเธอไปดู อยากรู้ ว่าเขานั้นเป็นใคร